ขอกราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเปิดบ้านของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางไก่เดือยทองท็อปแมนฮอตสเปอร์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางแมนยูนะผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบ นัดมีชนะที่ สิบ นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่ เก้า นัดเพย์สกอร์ออกมาได้ที่ ยี่สิบสอง ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบเจ็ด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนทางด้านท็อปแมนฮอตสเปอร์นะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบ นัดมีชนะอยู่ที่ สิบสอง นัดเสมอสามและแพ้ไปที่ ห้า นัด เพย์สกอร์ออกมาได้ที่ สี่สิบสอง ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบเก้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดเวที่เจอกันมา สิบ นัดล่าสุดนี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงแมนยูนะครับที่ทำผลงานออกไปได้ดูดีกว่านะครับผมทางแมนยูสามารถเอาชนะไปได้ถึง หก นัดจาก สิบ นัดที่เจอกันมานะครับ และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนก็ทางแมนยูก็ยังทำผลงานได้ดูดีกว่าทางไก่เดือยทองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแมนยูกันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของทางแมนยูผลงานค่อนข้างออกไปทางย่ำแย่ สิบ นัดนี้พวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้ที่ สาม นัดเสมอสองและแพ้ไปถึง ห้า นัด และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางแมนยู สิบ นัดพวกเขาก็สามารถทำยอดออกมาได้แค่ สี่ นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางไก่เดือยทองกันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานค่อนข้างดูดีนะครับ ก็ สิบ นัดนี้สามารถเอาชนะมาได้ถึง ห้า นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่ สี่ นัดและถ้าเรามาดูของไก่เดือยทองที่ หก นัดล่าสุดตอนนี้นะผมพวกเขามีหลุดแพ้ไปอยู่แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเอง หก นัดล่าสุดตอนนี้ และทางด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนถ้ามาดูกันที่ช่วงหลังๆนี้ดูกันแค่ หก นัดนะครับก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง สี่ นัดเลย เราไปดูกันต่ออยู่ที่เรทราคานะครับผมเรทราคาตอนนี้ก็ให้ทางแมนยูต่อให้อยู่ที่ควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม ลูกควบนะครับ ก็สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วถ้าเราไปดูกันที่ผลงานเฮดเวทที่เจอกันมาตลอดก็จะเป็นทางแมนยูที่ดูดีกว่านะครับแต่ว่าผลงานของในฤดูกาลนี้ทางท็อปแมนฮอตสเปอร์ผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทีมรองอย่างท็อปแมนฮอตสเปอร์นะครับในเรทราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่ควบลูกนะครับผมเราไปดูกันต่อคู่ที่สองที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยนะครับก็จะเป็นศึกของลาลิก้าสเปนเป็นการเปิดบ้านของทางอเมเรียเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางคิโรนาทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอเมเรียนะครับผมลงเล่นในลาลิก้าสเปนไปแล้ว สิบเก้า นัด ยังเก็บชนะไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผมมีเสมออยู่ ห้า นัด และแพ้ไปถึง สิบสี่ นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ สิบเก้า ประตู และเสียไปถึง สี่สิบสาม ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แต้มอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางลาลีกาสเปนนะครับ ส่วนทางคิโลนานะครับลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้ว สิบเก้า นัดมีชนะอยู่ที่ สิบห้า นัดเสมอ สาม และหลุดแพ้ไปอยู่แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเอง ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ สี่สิบหก ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบสี่ ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบแปด แต้มอยู่อันดับที่ สอง ของลาลีกาสเปน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมา สิบ นัดล่าสุดนี้นะครับผมก็จะเป็นทางผู้มาเยือนอย่างคิโรนาที่มีผลงานดูดีกว่านะครับทางคิโรนาสามารถเอาชนะไปได้ถึง ห้า นัดจาก สิบ นัดล่าสุดที่เจอกันมาและมีเสมอกันอยู่ที่ สอง นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอเมเรียกันต่อ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองเสมอ สอง นัดและแพ้ไปถึง เจ็ด นัดเลยนะครับและถ้าเรามาดูกันที่ เก้า นัดล่าสุดตอนนี้ก็คือ ยังเก็บชนะไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางอเมเรีย สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ สี่ นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ หนึ่ง นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางคิโลนากันบ้างนะครับผม สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานค่อนข้างที่จะดีแบบสุดๆเลยนะครับผม สิบ นัดนี้พวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้ถึง แปด นัดและมีเสมออยู่ที่ สอง นัดนะครับ และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางคิโลนาก็สามารถทำยอดมาได้ถึง แปด นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ หนึ่ง นัดนะครับ สิบ นัดนี้ทางคิโลนาเสียยอดไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเลทราคาเลทราคาโต๊ะก็ให้มาที่ทางคิโลนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม ลูกควบสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วก็เป็นการเจอกันที่ค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันพอสมควรเลยถ้าเรามาดูเทียบกันที่ภายในตารางนะครับผม ก็ภายในตารางของทางลาลิกาสเปนตอนนี้ทางคิโรนาค่อนข้างที่จะอยู่ในหัวหัวของตารางเลย ก็สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ขอให้ไปที่ทางทีมต่ออย่างคิโรนานะครับในเรทราคาที่คิโรนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่ที่สามที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็ยังอยู่กับศึกของลาลิกาสเปนเป็นการเปิดบ้านของทางกาดิสเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางบาเลเซียทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางกาดิสลงเล่นในลีกาสเปนไปแล้ว สิบเก้า นัดมีชนะที่ สอง นัดเสมอ เก้า และแพ้ไปที่ แปด นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ สิบสี่ ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบหก ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า แต้มอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง ส่วนทางด้านบาเลนเซียนะครับผมลงเล่นในลีกาสเปนไปแล้ว สิบเก้า นัดมีชนะอยู่ที่ เจ็ด นัดเสมอ ห้า และแพ้ไปที่ เจ็ด นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ ยี่สิบสอง ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบสาม ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มอยู่อันดับที่ เก้า ของลาลีกาสเปน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมา สิบ นัดล่าสุดนี้ออกไปที่เสมอถึง สี่ นัดเลยนะครับ และก็จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างกาดิสที่ทำผลงานออกมาได้ดูดีกว่านะผมถ้าเราไปดูกันที่ด้านการทำยอดนี้ทางกาดิสสามารถทำยอดมาได้ถึงเจ็ดนัดจากสิบนัดล่าสุดที่เจอกันมาเลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางกาดิสสิบนัดล่าสุดของพวกเขาผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สิบนัดนี้มีเสมอไปถึงห้านัดและสามารถเก็บชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางกาดิสสิบนัดล่าสุดนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาเลเซียกันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัด และด้านการทำยอดให้กับนักลงทุนของทางบาเลเซียก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูกันที่ห้านัดล่าสุดของทางบาเลเซียตอนนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันห้านัดนี้พวกเขาแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับผมเลทราคาโต๊ะก็ให้มาอยู่ที่ปอปอโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูก ก็สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วตอนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยห่างกันเยอะนะครับผม แต่ว่าถ้าเรามาดูฟอร์มกันที่ช่วงหลังๆนี้ก็จะเป็นฟอร์มของทางบาเลเซียที่มีผลงานดูดีกว่านะครับ สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางด้านของบาเลเซียในเลทราคาปอปอสำหรับทั้งสามคู่ที่ทางบอลยืนหนึ่งได้เอามาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะมีทั้งคู่และ ที่ถูกใจและไม่ถูกใจนะครับผมสำหรับใครที่เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับเพื่อจะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผมได้คิดไว้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็หมดแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ